สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกาญจนาคุณสมบัติ ครูกศนตำบลเกาะลอย สังกัดกศนอำเภอพานทอง จังหวัดชลบุรี กศนตำบลเกาะลอย ได้รับการคัดเลือกจากกศนอำเภอพานทอง ให้เป็นกศนตำบลต้นแบบ ห้า ดีพรีเมียม โดยได้มีการดำเนินการดังนี้ค่ะ Good Teacher ได้เข้ารับการอบรมและพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง และได้นำความรู้มาถ่ายทอดต่อให้แก่เพื่อนครู ประชาชน และนักศึกษากศน Good Place Best Check In ได้ดำเนินการจัดกศนตำบลให้มีความเหมาะสม และเอื้อต่อการเรียนรู้ มีการจัดนิทรรศการ และมุมความรู้ที่ทันสมัย ทันต่อเหตุการณ์ และสนองนโยบายที่สำคัญ และเป็นประโยชน์ต่อประชาชน Good Activity ได้ดำเนินการจัดการศึกษาในหลาย ๆ รูปแบบให้กับกลุ่มเป้าหมาย โดยมุ่งที่ความต้องการ และเป็นประโยชน์ต่อกลุ่มเป้าหมายให้มากที่สุด Good Partnership กศน.ตำบลเกาะลอย ได้รับความไว้วางใจจากภาคีเครือข่ายเป็นอย่างดี โดยได้รับการสนับสนุนทั้งทางด้านการจัดกิจกรรม และงบประมาณในการดำเนินงานของกศน. Good Innovation กศน.ตำบลเกาะลอย ได้ใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรม เพื่อช่วยเหลือและอำนวยความสะดวกให้กับผู้เรียนในการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยใช้ระบบห้องเรียนออนไลน์ หรือ Google Classroom มาใช้ในการจัดการเรียนการสอน และนอกจากนี้ กศน.ตำบลเกาะลอย ยังได้รับการสนับสนุนสื่อเทคโนโลยีที่ทันสมัยในการจัดการศึกษา จากกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ทั้งหมดนี้เป็นการดำเนินงานของกศน.ตำบลเกาะลอย เพื่อพัฒนาสู่การเป็นกศน.ตำบลต้นแบบ ห้า ดีพรีเมียม สวัสดีค่ะ